สวัสดีครับ ผมซี ศิวัฒน์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ถ่ายละครบ่อยครับ ก็ต้องหาตัวช่วยมาหน่อยครับ วันนี้ผมจะบอกทุกท่านให้มาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่ใหม่นะครับ ที่จะทำให้คุณนั้นกลับมาสุขภาพดี แม้ว่าคุณจะนอนน้อยแค่ไหนก็ตาม วิธีการใช้ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่หยดเอโดซี่ลงไปในน้ำเปล่า 4-5 หยด และดื่มน้ำที่คุณหยดเอโดซี่ลงไปนั้น 3-4 ครั้งต่อวันนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นกลับมา fresh และสุขภาพดีได้เหมือนเดิม เพราะเป็นการเติมออกซิเจน และแร่ธาตุต่างๆลงในน้ำดื่มของคุณ มันก็ช่วยทำให้ร่างกายของคุณนั้นสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆ เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มันก็จะทำให้คุณนั้นกลับมาสุขภาพดีๆได้มากขึ้นแน่นอนครับ และที่สำคัญคุ้มค่ามากครับ 1 ขวดนั้นหยดได้ถึง 400 หยดด้วยกัน เพราะฉะนั้นคุ้มค่ามากเลยทีเดียว และที่สำคัญนั้นมันปลอดภัยเพราะขึ้นทะเบียนอย.และอยู่คู่คนไทยมายาวนานถึง 14 ปี และมีขายทั้งในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นนะครับแพ็กเกจใหม่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสุขภาพดีเหมือนผม อย่าลืมนะครับ หาเอโดซี่มาใช้กันนะครับ